สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ และวันนี้นำเสนอเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ บันทึกเพื่อจะให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราสามารถจะป้องกันได้ เมื่อเราได้เรียนรู้จากบุคคลสาธารณะอย่างศิลปินดารานักร้องนักแสดงนายแบบนางแบบพิธีกรผู้ดำเนินรายการอะไรกันแล้วแต่นะครับ ที่ท่านเป็นบุคคลสาธารณะอยู่ในสื่อทั้งหลายทุกแพลตฟอร์มครับและวันนี้ผมกำลังพูดถึงคู่สามีภรรยาที่น่ารัก นะ ซึ่งคนไทยก็ให้ความเอ็นดู แล้วก็ต้องบอกว่า เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆนะ แล้วก็มีมุมมองที่เรียกว่าสนุกสนานเฮฮามาฝากกัน แม้ว่าจะมีปัญหาภายในลึกๆนะ แต่วันนี้ก็มาเปิดเผยแล้วสำหรับคุณเบนซ์กับคุณมิกครับ นี่คือสามีภรรยาที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี มีคำที่สื่อมวลชนของเราใช้พาดหัวจนพวกเราเนี่ยตกอกตกใจว่าเบนซ์ไม่คิดคำนี้ออกจากปากสามี ปัญหาใหญ่ของชีวิตทีเดียว ถ้าพูดไม่สมควรมิก ไปแน่ถึงที่สุดของเขาแล้ว อยู่หัวอย่างนี้แล้วต้องตามไปอ่านว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวคราวนี้ปรากฏขึ้นมาเมื่อช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละนะครับ คุณเบนซ์นะครับ ในฐานะเป็นภรรยาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจของประชาชนคนไทยด้วย เธอออกมาเปิดเผยความรู้สึกกับสื่อมวลชนว่าไม่คิดเลยว่าคำนี้จะออกจากปากสามีของเธอ วันที่เกิดปัญหาใหญ่ของชีวิต ถ้าพูดอะไรออกไปที่ไม่สมควรเนี่ย เขาเชื่อแน่เลยว่าสามีของเธอนะฮะ ก็คือคุณมิกเนี่ยนะครับ ไปแน่นอนเนี่ย คือไปบ้านอื่นไปที่อื่นเลยนะ เพราะถึงที่สุดของเขาแล้ว ก็ถึงได้กล้าพูดคำนี้ออกมา คือเธอบอกว่าฟังแล้วก็สงสารนะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง ย้อนไปเลยนะฮะ ในรายการแฉ คุณเบนซ์พรชิตาครับ ย้อนเวลาช่วงที่ ตอนนั้นมีลูก แล้วก็น้ำหนักขึ้นจนเธอตกใจนะครับ เธอบอกว่า ช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ย้อนไปแปดปีนะครับ เบนซ์มีลูกสามคน รูปร่างก็เปลี่ยน ก็อย่างว่านะ เพราะผู้หญิงท้องมีลูกเนี่ยก็จะต้องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ ก็คือพูดภาษาเราก็คืออ้วนนะนะ เธอบอกว่ารูปร่างเปลี่ยนจนขาดความมั่นใจ เบนซ์ยอมรับนะ คิดว่ามีลูกแล้วช่างมัน อ้วนก็ช่างมันนะ จากนางเอกนางแบบหุ่นดีมาตลอดเนี่ยเธอว่านะฮะ เธอก็เปิดเผยนะครับว่าชีวิตคู่ก็เลยเจอปัญหาให้ต้องปรับตัวมากมาย คุณเบนซ์เล่าว่าระหว่างที่เรายังไม่ได้ทำงานเนี่ยเราอยู่กับลูกเยอะนะ เราก็ไม่ได้สนใจเขาเลย หมายถึงสามีคุณมิกนะครับ อันนี้เธอบอกว่าเป็นปัญหา พอย้อนกลับมาคิดภายหลังเนี่ยนะครับ บอกว่าเชื่อว่าหลายบ้านเนี่ยก็คงเป็นเหมือนกันนะเนาะรักเราไม่เหมือนเดิมเหมือนเราแบ่งความรักให้ลูกหมดเลยนี่เธอก็ออกมายอมรับแล้วนะหลังจากที่ช่วงนั้นเนี่ยแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเธออาจจะมัวแต่ค้นวนอยู่กับลูกดูแลลูกและครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นครอบครัวก็หมายถึงว่ามีคุณแม่ของเธออีกด้วยที่สนิทสนมกันก่อนที่จะมา แต่งงานกับคุณมิกแล้วเนี่ยนะฮะ เธอก็บอกว่าคุณเบนซ์นะนะก็ตานี่ตานี่เนี่ยหมายถึงคุณมิกสามีเนี่ยนะตานี่ก็เป็นคนขี้น้อยใจถ้าไม่มีใครสนใจไม่มีคนถามเนี่ยนางก็จะรู้สึกชีวิตนี้ไม่มีค่านางนี่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้เขาจะคิดพูดกันอย่างนี้นะคือภรรยาก็พูดถึงสามีเรียกเขาว่านางนางอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเข้าใจกัน นะคุณมิกนี่ก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีค่า เป็นเล่าว่าอย่างนั้นนะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะพอฟังอย่างนี้เนี่ยคุณมิกนะฮะสามีก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ลูกนะครับถ้าแค่ลูกเรายังโอเค แต่สิ่งที่มีปัญหาทำให้เกิดปัญหากับคู่ของเราตอนนี้ก็คือทุกอย่างของเขาก็คือบ้านเขาก่อนเห็นไหมฮะ แล้วค่อยลูกเรา และอันดับสาม ก็เป็นเราเสมอเลยนะก็หมายความว่าเป็นอันดับสามเสมอไม่ได้ขึ้นอันดับสองหรืออันดับหนึ่งนะ ก็ทำให้เกิดความน้อยใจได้นะครับ เธอก็เปิดเผยนะครับว่าทั้งที่เราเนี่ยไปทำงานให้เขามีความสุข นะคุณมิกบอกนะแค่ถามเราสักคำกินข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย คุณมิกบอกว่าแปดปีไม่เคย คุณมิกก็เลยบอกว่าตอนแรกก็ยอมไปเรื่อยๆแล้วยอมไปยอมมานะ มันก็เลยน่าจะไปถึงจุดนะครับที่ต้องมา นั่งคุยกันแล้วว่า คือมานั่งคุยกันนะไม่เชิงระเบิดนะคุณมิกบอกนะโชคดีมากวันนั้นต่างคนต่างก็นั่งฟังซึ่งกันและกันนะเรามีปัญหาแต่ก็โชคดีที่เราคุยกันได้ครับคุณมิกบอกว่าเช่นนั้นนะครับ มีคำถามจากผู้ดำเนินรายการบอกว่าเอาอีกสักคนหนึ่งไหมลูกอ่ะเนี่ยคุณมิกร้องลั่นเลยนะโอ้ยอยากมีลูกเยอะไข่ก็ยังเหลือด้วยนะแต่ค่าเล่าเรียนเนี่ยมาเนี่ยก็พอเหอะพอเข้าเราเรียนมาเนี่ยนะค่าถงค่าเทอมของลูกนะ อยากจะมีก็ต้องบอกว่าพอเหอะเลยนะขณะที่คุณแม่เบนซ์นะครับบอกว่า จริงก็ชอบมีลูกนะ แต่เรื่องมีลูกเป็นปัญหาชีวิตของเบนซ์กับพี่มิกนะ คือ คนบอกบ้านเนี่ยดูรักกันดีนะ ขยันทำการบ้านมีลูกตั้งสามคนแต่เป็นปัญหาชีวิตเรื่องใหญ่มากๆนะฮะ สามีนะคุณมิกก็เลยบอกว่า แปดปีที่เขาไม่สนใจเรื่องนี้ด้วยนะฮะ เป็นยังไงครับคุณเบนซ์ก็บอกว่าย้อนความรู้สึกตอนหุ่นเปลี่ยนไปนะบอกว่าพูดตรงๆฉันเคยสวยมีเอววันหนึ่งฉันเป็นหมีก็ไม่อยากให้นางจับนางคือสามีนะความมั่นใจมันหายไม่ใช่ไม่รักนะมีช่วงหนึ่งเนี่ยเดินเฉียดก็ไม่อยากให้โดนตัวไม่อยากให้เขาจำภาพเราว่าไม่สวยนะฮะ ลูกคนแรกครั้งเดียวติดเลยคนที่สองเนี่ยก็ครั้งเดียวติด ระหว่างนั้นไม่มีอะไรกันเลย เขารู้สึกมากคุยกับเขาไม่โอเคหนูก็ไม่โอเค เบนซ์เนี่ยเป็นเยอะเธอบอกนะครับด้วยไม่ชอบให้มาจับเราไม่มั่นใจ นะ แล้ววันหนึ่งก็ปรากฏว่าเมียกลับมาสวยได้ คุณมิกเขาก็รีบเล่าเลยนะ บอกว่าดีใจเลย แต่ช่วงที่เขาห่างเหินเราไปเนี่ยคุณมิกบอกเราเหงามาก ถึงขั้นที่มิกเคยพูดกับเบนซ์ว่า มิกไม่เคยคิดอยากออกนอกบ้านไปหาความสุขนะ สิ่งที่หนูกำลังทำตอนนี้ เริ่มทำให้มิกเริ่มคิดที่จะออก นี่คือประโยคทองเลยนะครับ ที่คุณเบนซ์บอกว่าเป็นการพูดที่สั้นมาก พี่มิกพูดจบ หนูไม่พูดอะไรเลย ไม่คิดว่าจะออกมาจากปากพี่มิก คิดว่านี่มันปัญหาใหญ่ในชีวิตเราเลยนะ ถ้าเกิดจริงจะเป็นยังไง ก็เลยบอกว่าหนูขอคิดก่อน หนูจะคุยกับพี่ตอนหนูพร้อม คือคิดว่าถ้าพูดอะไรที่ไม่สมควรพูดไปเนี่ย คนนี้ไปแน่นอน เพราะมันถึงที่สุดของเขาแล้ว อืม เพราะคนเนี่ยจะพูดอะไรด้วยเนี่ย หมายถึงคุณเบนซ์เขาบอกนะ สามีเขาจะพูดอะไรด้วยเนี่ย เขาต้องรีบเรียงคำยิ่งกว่าคุณครูซะอีก พูดอะไรออกไปตรงๆไม่ได้นะฮะ เขาอ่อนไหวมาก เรื่องคำพูดนะ ต้องหาวิธีพูดที่ดีที่สุด คุณเบนซ์บอกว่าเราจะพยายาม เราขอโทษ ต้องคุยกัน ฟังเขาแล้วก็สงสารนะ นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเบนซ์เนี่ยลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองครับ คุณเบนซ์บอกว่ายอมรับว่าจริง ด้านคุณมิกเขาบอกว่า happy มากเลย บอกเลยว่าวันนี้จับเนื้อต้องตัวได้ ลูบได้นะฮะ เสียดายเมื่อแปดปีที่แล้วมาก ทำไมไม่คิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะ ก็นำเสนอไปก็นึกขำไปด้วยนะ คือบ้านเขาก็คงตลกอะ แม้จะมีปัญหาก็ยังมีตลกนะครับ ก็ยังดีครับ ผมมาบันทึกไว้เพื่อให้ทราบว่าชีวิตคนเรานะฮะ บางทีดูภายนอกก็อาจจะดีนะครับ ราบรื่นราบเรียบนะ เป็นคนดังมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงนะครับ แต่มันก็เกิดปัญหาลึกๆภายใน ซึ่งคนนอกบ้านไม่รู้ และเขาก็เอามาเล่าให้เราฟังแล้ว ก็เป็นตัวอย่างว่า ดังนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าคู่ชีวิตคู่บ้านใดกำลังตกปัญหาเดียวกับคุณมิกกับคุณเบนซ์นะครับ ก็ลองใช้วิธีจับเข่าคุยกัน ต่างฝ่ายต่างฟังซึ่งกันและกัน อย่างนี้ก็น่าจะหาทางออกของชีวิตคู่ให้สดชื่นได้กลับมายิ้มแย้มหวานชื่น honeymoon period เข้าคืนกลับเข้าสู่ช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเหมือนสมัยแรกรักกันได้ ขอให้ทุกคู่ทุกบ้านเป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจทีมงานของพวกเรานะครับ โด่งบันทึกไว้ไม่ลืม Channel กด Subscribe เราจะดีใจมากเลยครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าเดี๋ยวจะมีเนื้อหาดีๆ มาให้ได้รับฟังกันเป็นข้อคิดทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งการทำความดีและความชั่ว หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสาธารณะบุคคลดังในสังคมที่จะมาเป็นตัวอย่างให้เรา ผมก็จะคัดเลือกออกมา เพื่อทำให้พวกเรามีความสุขสบายใจ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ